เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนหาดาบทั้งหมดในโลกหนึ่งนะ คลิปก่อนผมก็ได้สอนหาไอเทมสวมใส่ไปก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ เอาละและก่อนไปดูคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์คนละ1กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคไปดูคลิปกันได้เลย ดาบแรกนะครับ มีขายที่เกาะแรกนะครับ มีอยู่2เล่มเล่มละ 1,000 เบลี เราสามารถมาซื้อได้เลยเห็นไหมครับ ผมซื้อให้ดูเลย เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเราจะมาดูดาบกันเลยครับว่ามันเป็นดาบยังไง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นคาตานะนี่ไงครับ เล่มแรกเป็นคาตานะ เล่มที่2ก็คล้ายๆเป็นมีดนะเป็นมีด ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดาบต่อไปกันเลยครับ ผมไปเลย ดาบเล่มต่อมานะครับ ก็จะอยู่ที่เกาะบากี้เลยนะครับ เราสามารถมาซื้อได้เลย นี่ไงครับ มันจะเจอพ่อค้าคนนี้แหละที่มันจะขายให้เรานะครับ เล่มแรกนะครับ ก็จะเป็นเคิร์ดดูโอคาตานะนะครับ จะอยู่ที่ 12,000 เบลีนะครับ เล่มที่2ก็จะเป็นกระบองนะครับ จะอยู่ที่ 25,000 นะครับ อันนี้คือมาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันเป็นดาบกับกระบองอะไรยังไงนะครับ นี่ไงครับเนี่ยครับ มันจะเป็นดาบคู่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ดาบคู่เด้งนะ ก็จะเป็นกระบองนี่ครับ กระบองนี้คล้ายๆของไคโดเลยนะ แต่ไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นของใครนะ นี่ครับ กระบองนี้คือไม่แนะนำจะเอามาฟาร์มนะ เพราะว่าเราแบบเวลาฟาร์มมันตีมอนกระจาย ดาบเล่มต่อมาก็จะอยู่ที่เกาะหิมะเลยนะครับ ตรงนี้เลย อ๋อไม่ใช่ อันนี้ที่รับ quest โอ้โห ลืมนี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะขายเป็นดาบ เป็นดาบ3เล่มเป็น3ดาบนั่นแหละ จะอยู่ที่ 60,000 เบลีนะครับ ดาบต่อมาก็จะเป็นกระบองครับ อันนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ เป็นท่อแป๊บของซาโบอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าผมแบบเรียกถูกเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็น3ดาบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูท่อแป๊บนะครับ ว่ามันเป็นยังไงที่เราซื้อมานี่ไงครับ มันจะเป็นท่อแป๊บแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยใช้ฟาร์มนะครับ แค่แบบใช้แป๊บเดียวดูดิ skill แม่งโคตรกังอะครับทุกคน ดาบเล่มต่อมาก็จะเป็นดาบที่ drop จากบอสอาลองนะครับ โอกาส drop ประมาณ 15% นะครับ มันจะเกิดทุก 15 นาทีตรงนี้เลยนะ ให้เรามาตีได้เลย แนะนำให้เลเวล 200-300 ค่อยมาตีแล้วกัน เดี๋ยวมันจะตายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนี่ครับ มันจะเป็นดาบแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆฟันปลาครับ ฟันปลาฉลาม อันนี้คือทุกคนสามารถมาตีเผื่อมัน drop แล้วเราเอาไปฟาร์มก็ยังได้นะครับ มีประโยชน์อยู่นะ เอาไว้ฟาร์มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้แรกๆมันก็เท่อยู่นั่นแหละ แต่ว่า skill มันก่ำไปนิดนึงนะครับ ผมว่า ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปใช้นะครับ ถึงมันจะก่ำมันอาจจะแรงก็ได้นะ เรามาตีได้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะอยู่ที่เกาะกลาง เดี๋ยวเราไปดูดาบต่อไปกันเลย นี่ก็จะเป็นจุดเอาไว้ซื้อดาบอีกหนึ่งจุดนะครับ จะอยู่ที่เกาะสกายเปียนะครับ มันจะมีดาบ2คมขายแล้วก็จะมีเป็นบีเซนโตขายด้วยนะครับบีเซนโตเนี่ยเราสามารถทำเป็น V2 ได้นะ แต่ว่าเราต้องรอหนวดขาวเกิดแล้วไปตีปุ๊บแล้วเราจะได้เป็นบีเซนโต V2 มาเลยทันทีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบีเซนโต V2 เนี่ยมันเป็นยังไง ขนาดบีเซนโต V1 ผมยังไม่มีครับทุกคน โอ้โห ดาบ2คมก็ไม่มีนะครับ ส่วนบีเซนโตนะมันจะขายอยู่1ล้านเบลีนะครับ ดาบ2คมจะขายอยู่ประมาณ 400,000 เบลี ถ้าใครมีเงินพอก็มาซื้อทั้ง2ดาบได้เลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่ามันจำเป็นหรือเปล่า มันฟาร์มดีหรือเปล่าก็มาลองซื้อได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกซื้อนะว่าจะซื้อดาบไหน จะซื้อดาบเดียวก็ได้นะ ผมไม่ได้บังคับให้ซื้อทั้งสองนะ แล้วแต่ทุกคนจะซื้อเลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ดาบเล่มต่อมาก็จะอยู่ที่เกาะคุกนะครับเนี่ยครับมันจะ drop จากบอสตัวนี้เลย ผมจำได้ว่าผมเคยได้หรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือได้เปล่าวะก็จำไม่ได้เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนนะ ถ้ามันมีก็จะเอาไว้ให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไง วะน่าจะไม่มีนะครับ ถ้ามันมีมันน่าจะอยู่กับพวกโซนดาบอะไรแล้ว ไม่มีช่างมันครับ นี่มันก็จะเป็นดาบแบบนี้แหละเดี๋ยวผมจะให้ดูครับเนี่ยครับ มันจะเป็นดาบที่บอสถือ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นดาบบิ๊กมัมแต่มันก็ทรงคล้ายๆกันถือแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ ส่วนดาบเล่มนี้นะครับ โอกาส drop จะอยู่ 10% นะ ทุกคนจะเอาไว้ฟาร์มก็ได้นะ ไม่รู้ว่ามันฟาร์มดีหรือเปล่าดาบนี้ แต่มันยาวนะ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะ ถ้าใครว่าดีก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าดาบเล่มนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่า ผมไม่เคยใช้ด้วยนะเนี่ย ดาบยาวๆแบบนี้เลยครับ โอเคไปดาบต่อไปกันเลย ดาบเล่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาบเซเบอร์ของเรานั่นเอง มันจะ drop จากบอสแชงคูดตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องทำภารกิจเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถเปิดห้องนี้แล้วมาตีได้ แต่ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะว่ามันต้องเปิดยังไงก็ไปหาใน YouTube ดูได้นะว่า สอนทำภารกิจดาบเซเบอร์อะไรนี้จะมีเยอะแยะหลายช่องเขาสอนเยอะแยะมากมายนะ ทุกคนสามารถไปดูแล้วทำตามได้แล้วเราค่อยมาตีนะ โอกาส drop จากบอสตัวนี้ก็คือ 100% เลยเพราะว่าภารกิจนะมันก็ยากอยู่แล้ว ถ้ายังมามีโอกาส drop ประมาณ 10-15% อะไรอย่างงี้ โอ้โห ก็ถือว่ายากนะครับ ขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียวแบบนี้นะครับ มันจะเป็นดาบเซเบอร์แบบนี้นะ อันนี้คือผมเป็นดาบเซเบอร์ V2 เนี่ยเห็นไหม V2 มันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราจะทำต้องมีค่าหัว1ล้าน ดาบเล่มต่อมานะครับ จะอยู่ที่เกาะหมู่บ้านแมกมานะครับ มันจะอยู่ข้างหลังหมู่บ้านเลยเนี่ย ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมเนี่ย ให้ทุกคนเดินมาด้านหลังหมู่บ้านแล้วให้เราเลี้ยวขวานะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเดินชนภูเขาเนี่ย ภูเขาแมกมานี่แหละ ให้เดินชนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้านะ ผมว่าเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เข้าแล้วครับ เห็นไหมมันจะมีโครงกระดูกที่จะขายโซเคนหรือดาบบรูคให้เรานั่นเองนะครับ เรามาดูราคาจะอยู่ที่ประมาณ 750,000 เบลีนะครับ ถ้าทุกคนมีก็มาซื้อได้นะ ผมคิดว่าไอ้ดาบบุ๊กเนี่ยมันต้อง drop จากบอสเคียวแน่ๆเลยนะ ผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่ามันมีขายที่โลกหนึ่ง โอ้โห ดาบต่อไปที่ผมจะพาไปดูเนี่ยมันก็คือดาบ drop จากบอสมนุษย์เงือกนะครับเลเวล 425 เนี่ยโอกาส drop ประมาณ 15% นะแต่ผมไม่ได้พาไปดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะพอดีว่าผมดันลืมเกาะโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราไปดูดาบต่อไปกันเลยนะครับอย่ามัวพูดมาก นี่ก็จะเป็นดาบเล่มสุดท้ายที่ drop จากบอสโลกหนึ่งแล้วนะครับก็จะเป็นบอสเอเนลเนี่ยครับมันจะ drop เป็นโพ V1 ให้เรานะโพเนี่ยสามารถทำเป็น V2 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตีบอสดูนะครับว่ามันจะ drop ให้ผมหรือเปล่าแต่ว่าโอกาส drop โพเนี่ยอยู่ประมาณ 6% นะผมลืมบอกคนดูด้วยใช่ครับโอกาสน้อยมาก เรียบร้อยครับทุกคนไม่ drop เหมือนเดิมโอ้โห drop ยากเกิน เอาละครับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าดาบแต่ละเล่มเนี่ย drop จากบอสไหนหรือซื้อจากที่ไหนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาโอเคลากันไปก่อนบาย